วันนี้ค่ะเอ็มจะสาธิตเมนูพิซซ่าเค้กนะคะ ชื่อ Triple Berry ค่ะ ก็เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของที่ร้านค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นชามที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นน้ำตาลแล้วก็แป้งเนี่ยต้องร่อนก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแป้งเค้กนะคะ แล้วก็ใส่ผงฟูกับเกลือลงไปนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราตวงไว้ก่อน อันนี้เอ็มร่อนแล้วเรียบร้อยนะคะ เอ็มก็จะใส่ผงฟู1/4นะคะ ใช้ช้อน1/4ตักขึ้นมานะคะ แล้วก็ปาดเรียบๆผสมในชามแป้งนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ เกลือก็ใส่สักนิดนึงค่ะ ประมาณ1หยิบมือ หรือว่าเอาช้อนเล็กๆตักนี่นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแป้งนะคะ อันนี้เราก็วางพักของแห้งไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทำตัว ที่เป็นส่วนผสมที่เป็นน้ำนะคะ ก็จะมีนมสด แล้วก็น้ำมันนะคะ ที่ตวงมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ไข่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ชามนี้นะคะก็จะเป็นชามที่แยกไข่แดงไข่ขาวนะคะ เพราะว่าแป้งเค้กอันนี้เอ็มจะให้เขาขึ้นฟูด้วยไข่ขาวค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องแยกให้ไข่แดงอยู่ส่วนผสมในเนื้อแป้ง ส่วนไข่ขาวเนี่ยจะเอาไว้ตีขึ้นฟูค่ะ เหมือนเดิมนะคะ การตีไข่ขาวเทคนิคก็คือห้ามให้มีส่วนของไขมันหล่นลงไปในไข่ขาวนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะทำให้ไข่ขาวของเราเนี่ยฟูไม่ได้ประสิทธิภาพที่ควรนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็ต่อไปใส่สัดส่วนที่เป็นน้ำมันนะคะ ลงไปค่ะ ลงไปรวมกันในชามนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่นมสดค่ะ นมสดก็กะไว้นิดนึงก็พอสัก20 กรัมนิดๆค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ อันนี้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ก็ใช้ตะกร้อนะคะ ค่อยๆคนให้ไข่แดงเขาแตกรวมตัวกันกับน้ำตาลแล้วก็น้ำมันนมที่เราใส่ไว้สักครู่นี้นะคะ พอคนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ นำชามแป้งที่เราผสมทั้งผงฟูแล้วก็เกลือนะคะ ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เทลงไปในชามแป้งเลยนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อนี่แหละค่ะคนกลมๆมาเรื่อยๆนะคะให้เนื้อแป้งกับสัดส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยเขาเข้ากันนะคะ คนเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแป้งเขาจะเป็นเม็ดๆนะคะเนื้อแป้งเขาต้องให้เนียนเข้ากันเลยทีนี้เนี่ยก็ต้องออกแรงคนนิดนึงค่ะให้เขาเข้ากันด้วยความเร็วนิดนึงค่ะ โอเคเสร็จแล้วค่ะแค่นี้เองคนให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ก่อนนะคะ อันนี้นะคะคือ cream of tartar นะคะตัวช่วยในการตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูนะคะให้เขาฟูแล้วก็คงสภาพได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็จะใส่สักประมาณ1/8แล้วกันนะคะ โอเค แล้วก็มีน้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้นะคะด้านนี้ค่ะตีเข้ากัน ใช้ตะกร้อมือนะคะตีค่ะ ตีสักพักหนึ่งให้ไข่ขาวเขาเป็นฟองหยาบๆนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ แบ่งใส่1/3นะคะจะแบ่งใส่น้ำตาลเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะตอนนี้ก็พอเริ่มตีให้เขาเป็นฟองหยาบๆเสร็จเราก็ตีไปเรื่อยๆค่ะใส่เป็น1ส่วนใส่ไปนิดนึงก่อนแล้วก็ตีต่อจนให้เขาเริ่มสีขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ฟูแล้วด้วยนะคะแล้วก็ใส่อีกครึ่งหนึ่งนะคะลงไป ส่วนที่2ค่ะแล้วก็ตีต่อค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ค่อนข้างฟูแล้วก็เงาๆนะคะสังเกตได้อะใส่หมดเลยนะคะ ส่วนที่3ค่ะ ตีไปเรื่อยๆเลยตอนนี้ก็ตีจนกว่าเขาจะเงาขึ้นนะคะแล้วก็ค่อนข้างฟูเนียน นี่ได้แล้ว วิธีการเช็คก็จิ้มขึ้นมาอย่างนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็มาผสมกับ เนื้อแป้งที่เราคนกับไข่เมื่อสักครู่นี้นะคะ เวลาคนผสมก็ใช้ไม้พายตักมาครึ่งหนึ่งก่อนนะคะตักไข่ขาวใส่ลงไปนะคะ ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เข้ากันเป็นเนื้อแป้งเดียวกัน ตอนนี้ก็พอเข้ากันแล้วก็ตักไข่ขาวที่เหลือใส่ลงไปเลย แบ่ง2ครั้งนะคะ ก็จะเป็นการทำให้แป้งของเราเนี่ยฟูค่อนข้างมากค่ะ ฟูได้ดีกว่าการใส่ครั้งเดียวนะคะ ตอนนี้ได้เข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เป็นแป้งฟูๆนุ่มๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เนื้อแป้งได้ที่แล้วนะคะ เราจะมาเทใส่พิมพ์กันนะคะ ใช้พิมพ์สักประมาณขนาด1ปอนด์นะคะ แล้วก็วาดลงไปเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เทเนื้อแป้งลงไปเลยนะคะ ตรงกลางของวงกลม โอเค ไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ ใช้สเปตูล่าปาดนะคะ ให้เขามีลักษณะค่อนข้างกลมๆนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ละค่ะ แล้วก็นำไปเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 180 องศาค่ะ สักประมาณ 7-8 นาทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ขนมของเราก็อบได้ที่แล้วนะคะ ประมาณ 8 นาทีนะคะ ก็เอาออกจากเตาได้แล้วค่ะ อันนี้นะคะ ก็ต้องรอให้ขนมเขาค่อนข้างที่จะเย็นตัวลง เอาละค่ะ ตอนนี้แป้งเค้กเราก็เย็นแล้วนะคะ แล้วก็เอาออกมาจากกระดาษที่เราเอาไปอบด้วยนะคะ นี่ค่ะ ได้ลักษณะแป้งเค้กนุ่มๆแบบนี้นะคะ วางไว้บนจานนะคะ จะมาจัดจานกันแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะ วิปปิ้งครีมที่เอ็มเตรียมไว้นะคะ ยังไม่มีความหวานค่ะ ทีนี้เอ็มก็จะเพิ่มความหวานด้วยการใส่ไอซิ่งลงไปผสมกันนะคะ อันนี้ค่ะ วิปปิ้งครีม เตรียมไว้แล้ว นี่ค่ะ แล้วก็ไอซิ่งนะคะ นี่ค่ะ ไอซิ่งก็ต้องร่อนก่อนทุกครั้งนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนของไอซิ่งเนี่ยเขาไปละลายใน ตรงวิปปิ้งครีมก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆตีค่ะ ให้อากาศเขาเข้าไปข้างในเหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้วิปปิ้งครีมเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยเขาเริ่มจับตัวกันแล้วก็ฟูๆขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ วิปปิ้งครีมที่เอ็มใช้ก็เป็นครีมสดนะคะ เป็นครีมแท้ค่ะ ที่ทำจากนมวัวนะคะ วิปปิ้งครีมแบบนี้เนี่ยข้อควรระวังก็คือการตีวิปปิ้งครีมนานเกินไปค่ะ ถ้าเราตีนานเกินไปเนี่ยเขาก็จะเสียได้เหมือนกันค่ะ เวลาเสียแล้วหรือว่าได้แล้วยังไงเนี่ยเราก็สังเกตดูถ้าอย่างนี้คืออยู่ในฟอร์มลูกที่เขาเป็นฟอร์มกลมๆอย่างเงี้ยนะคะ ฟูขึ้นแบบนี้คือพอแล้วหยุดตีเลย ถ้าเรายังตีต่อไปเรื่อยเนี่ยเขาจะแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆแล้วจนกลายเป็นน้ำเลยค่ะ ถ้าเขาเสียแล้วเนี่ยก็คือต้องทิ้งเลยค่ะ ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ ตักมาปาดเลย ใช้สเปตูล่าปาดนะคะ ปาดให้ทั่วๆแผ่นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะวางสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็บลูเบอรี่ลงไปด้วย ใช้สัก3ลูกก็พอนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอามาวาง ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้บลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ นอกจากจะเปรี้ยวๆสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยเราก็เพิ่มความหวานๆหอมๆของบลูเบอร์รี่ลงไปด้วยนะคะ เป็นบลูเบอร์รี่กวนนะคะอันนี้ โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะวาง ไอศครีมไว้ข้างบนนะคะ แต่ก่อนวางเนี่ยเอ็มจะราดซอสสตรอเบอรี่ด้วย ทานคู่กันนะคะ พิซซ่าเค้กของที่ร้านเนี่ยต้องทานคู่กับไอศครีมวานิลานะคะ เป็นสูตรเด็ดของที่ร้านเลยนี่ค่ะ วางไว้ตรงกลางเลยค่ะ ด้านบน นี่ค่ะ แค่นี้ละค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนูของที่ร้านนะคะ พิซซ่าเค้ก Triple Berry ค่ะ ควรเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงปลอดภัยจากสารเคมี 100% นะคะ เพราะทุกครั้งที่เราได้ทานอะไรอร่อยๆ เราก็ลงทุนเพื่อสุขภาพไปด้วยค่ะ